ลงขันตั้งแต่หัว 2 ล้าน เจอหน้าตบได้ตบ เรียกได้ว่าตามตัวยากแล้วสำหรับเน็ตไอดอลนัตตี้ หอบเงิน 2,000 ล้านหนีหายเข้ากลีบเมฆ ล่าสุดทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ทนายความชื่อดัง พาตัวแทนผู้เสียหายกว่า 30 คนเดินทางไปที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เพื่อให้ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ปอส.ดำเนินคดีกับนัตตี้ณัฐมนคงจักรยูทูบเบอร์ชื่อดัง ซึ่งเป็นอดีตนักร้องได้เดบิวต์ที่เกาหลีหลังถูกหลอกลงทุนเทรดหุ้น รวมมูลค่าเสียหายกว่า 2,000 ล้านบาท ตอนนี้นัตตี้ได้หายตัวไป คาดว่าหนีออกประเทศไปแล้ว รายการโหนกระแสวันที่ 29 สิงหาคม 2565 ดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้สัมภาษณ์ผู้เสียหายคุณนกกี้ คุณฟ้า ผู้เสียหายที่ตั้งค่าหัวนัตตี้ อีฟ ผู้เสียหาย แองจี้ นักลงทุนประสานงานให้นัตตี้ไปหาแหล่งเงินทุน รวมทั้งทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ยืนยันว่ามีเรื่องหัวหน้าพรรคการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่ใช่สส แองจี้กล่าวว่า ค่ะ เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองหนึ่งค่ะ คุณนกโดนคุณนัตตี้เอาเงินไปเท่าไหร่ นกกี้ตอบ ถ้าเป็นยอดส่วนตัว 15 ล้านค่ะ แล้วมียอดคนฝากมาด้วย 22 ล้าน เป็น 37 ล้านค่ะ วิธีการลงทุนเป็นยังไง นกกี้ตอบ เรารู้จักนัตตี้มาเป็น 10 ปีแล้ว เหมือนเขาเป็นเน็ตไอดอล เป็นยูทูบเบอร์ รู้จักเขาก่อนที่จะไปเดบิวต์ที่เป็นศิลปินเกาหลี แต่เหมือนเขากลับมาที่ไทย หนูรู้จักตั้งแต่สมัยโซเชียลแคม ทีนี้ช่วงโควิด-19 หนูทำแบรนด์ออนไลน์ยอดขายมันตก ทำเอเจนซี่ความงามเกาหลีด้วย ประเทศปิดมันก็ไม่มีรายได้เข้ามา หนูก็เลยพยายามศึกษาด้านนี้ แต่ก็พยายามเปิดร้านอาหารซีฟู้ดด้วย แต่ว่ามันไม่พอกับค่าใช้จ่าย พอเห็นเขาลงรับฝากเทรดโน่นนี่นั่น ถ้าเป็นคนอื่นที่เราไม่ได้ติดตามก่อน หนูก็จะไม่กล้าฝากเงินขนาดนี้ แต่อันนี้ไทม์ไลน์ของเขาที่ลงมันน่าเชื่อถือมาก เขาพูดจาดี กตัญญู ซื้อบ้านให้แม่ 40 ล้าน เทรดแค่วันเดียวซื้อรถเงินสดได้แล้ว เขาโชว์ให้เห็น ซื้อรถสปอร์ตให้แฟนด้วย เราเห็นก็หลงเชื่อแรกๆ เราลงทุนไปเท่าไหร่ นกกี้ตอบ ความซวยของหนูคือหนูมาตอนท้าย หนูไม่ได้ตอนข้างบน หนูมาตอนประมาณปลายเดือนพฤศจิกายน ฝากไปล้านหนึ่งด้วยเงินส่วนตัวได้จริงไหม นกกี้ตอบได้เงินจริง 40% ล้านหนึ่งก็ได้ 400,000 เขาเอากระดานเทรด IQ Broker มาเป็นโปรแกรมในการเทรด เขาบอกแบบนี้นะคะ เขาบอกตลอดว่าเขาเป็นนักเทรดที่ติดอันดับโลกอันดับหนึ่งเลย เขาโชว์ตลอด แต่จากช่วงที่หนูไปสืบมาพักหลัง มันขึ้นอันดับหนึ่งจากการที่เราเติมเงิน ถ้าได้ถ้าเสียมันรวมกันอยู่ในนั้นเลย ถึงขั้นอันดับหนึ่งไม่ใช่ว่าเก่งแล้วขึ้นอันดับหนึ่งค่ะ แต่เขาโชว์ภาพลักษณ์แบบนั้นตลอด โชว์ไลฟ์สไตล์ให้เราเชื่อถือมากๆค่ะ อันที่เขาบอกอันดับหนึ่งในไทย เขาให้เห็นเลยว่าเป็นนักเทรดอันดับหนึ่งในไทย นกกี้ตอบใช่ค่ะ คุณลงไป 1 ล้านได้ 400,000 ต่อเดือน จากนั้นก็ทยอยของคุณเอง 10 กว่าล้าน ถ้าได้ 4% ก็คือ 4 ล้าน นกกี้ตอบใช่ค่ะ 10 กว่าล้านนี่รวมดอกเบี้ยไหม หรือเงินเพียวๆของคุณ นกกี้ตอบเงินเพียวๆค่ะ 15 ล้าน ที่เหลือ นกกี้ตอบมีคนฝากมาค่ะ แต่หนูดันไปฝากช่วงเดือนกุมภาพอวันที่ 12 มีนาเขาก็บอกว่าถอนเงินออกจากโบรกเกอร์ไม่ได้ คุณฟ้าโดนไปเท่าไหร่ คุณฟ้าตอบ 1.5 ล้านค่ะ เงินเพียวๆค่ะ เราติดตามเขามา 7-8 ปีเหมือนกัน เห็นเขาเป็นนักร้องยูทูบเบอร์เดบิวต์เกาหลี เปิดโรงเรียนสอนเต้นค่ะ เขาก็ลงว่าเขาได้กำไรโน่นนี่นั่น เราดูก่อนสักระยะหนึ่ง หนูลงเรียนก่อนเลยค่ะ เพื่อหาความรู้ให้ตัวเองด้วย และดูด้วยว่าโบรกเกอร์นี้เป็นยังไง เขาก็มาไลฟ์สดสอนซูมทุกวัน เห็นหน้าเห็นตากันเลยค่ะ ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวจะโดนโกง เขาจ่ายกำไรทุกวันจนวันที่ 11 มีนา คุณได้รับผลประโยชน์ยังไง คุณฟ้าตอบได้รับทุกเดือนค่ะ ทุก 30 วัน หนูลง 1.5 ล้าน ได้กำไร 35% ค่ะ